ตอนนี้เป็น EP แรกของพวกเราในรายการสุมหัวนินทาค่ะวัน
สวัสดีค่ะ ชื่อเรจิน่านะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับ
นาขวัญนะคะ ก็เป็นพิธีกรรายการสุมหัวนินทาค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำกันว่า แต่ละคนมาทำรายการนี้ได้ยังไงนะคะเรจิน่าค่ะบอกคนดูสิคะว่าพี่พลอยของเราเนี่ยคือใคร
เป็นเอเจนซี่นะคะของค่าย SGP ของเรานั่นเองนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเป็นพิธีกรในรายการสุมหัวนินทา
รู้สึกตื่นเต้นมากนี่เป็นรายการแรกเลยนะนาขวัญอันนี้เป็นรายการแรกที่ทำเลยมีความประหม่าและความตื่นเต้นมากเลยประมาณนี้ ได้แบบมาเจอกับนักแสดงแล้วก็แบบรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ที่ไหนนะคะ
ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ประจวบคีรีขันธ์ได้แบบเข้ามาเจอกับรองอันดับหนึ่ง
ก่อนอื่นเลยคือนาขวัญเนี่ยประกวดนางงามมา 3 ปีแล้วอันนี้เป็นปีที่ 3 นะคะ ก็คือได้ตำแหน่งสูงสุดเลยคือรอง1มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ปี 2024 ก็คือปีล่าสุดค่ะ
มีน่าล่ะประกวดมา3 ปีแล้วเว้ยวันนี้ฟาดหน้าฉ่ำมากฝอสุดๆวันนี้ขนตากันแบบสะพรึงเวอร์
เอ๊ะรู้สึกเหมือนโดนเมาหรือเปล่า
อุ้ย
เรจิน่าเคยแบบทำงานในวงการบ้างไหมคะ
ทำงานในวงการเหรอครับอันนี้จะเป็นงานแรกเลยดีกว่านะครับที่ว่ามาทำงานในวงการแต่ว่าก็อยากมีแอบประกวดบ้างอะไรประมาณนี้อาจจะโผล่สักเวทีก็ได
แบบฉ่ำๆอ่ะทุกคนต้องรอดูแล้วล่ะ
้ ใช่ ต้องรอดูนะอาจจะฟาดหน้าฉ่ำฟาล่าฉ่ำอะไรอย่างงี้อาจจะเดินแบบสับๆก็ได้
ต้องดูแล้วล่ะอาจจะฟาดหน้าฉ่ำ